สวัสดีครับ สวัสดียามมื้อแลงครับ เจอกันอีกครั้งเหมือนเดิมครับ เจอกันอีกครั้งคลิปนี้ พาทุกคนมาเบิ่งลูกชายนะครับ ลูกชายนอนน้ำนะครับเห็นบ่นอนน้ำเออเย็นสบายนะครับ นอนน้ำเย็นสบายเลยนะครับ เห็นบ่ครับ <laughs> เพิ่นเล่นกล้องของได้พุ่นน่ะเย็นสบายเลยนะครับ <laughs> นอนน้ำนะครับ นะครับ นี่เนาะนะครับไปนอนน้ำเย็นสบายเลยนะครับบักละอืมชิบโอ้ยอืมเนาะครับ นอนน้ำเย็นสบายมีสปาปะเนี่ยมีสปาป่าทำนะครับเนาะชิบชิบ <laughs> นอนน้ำนะครับ มักน้ำแห้งนะครับ หนึ่งสองสามสี่ตัวนะครับ ไปไหนแล้วไปไหนแล้วไม่ไปเออมุดน้ำมุดน้ำอุ้ยพี่น้องมุดน้ำก็เป็น <laughs> มุดน้ำก็เป็นด้วย <laughs> เออน่ารัก มีการมุดน้ำพร้อม <laughs> ยอยล่ะยอเออหัดให้ลูกลอยน้ำอีหล่ะหัดให้ลูกมุดน้ำ <laughs> คุณนะครับปลาด้วยครับปลาเห็นบ่คลิปปลาด้วยครับมุดน้ำเร็วมาเร็วมาเร็วมาเร็วเอ้ยมาเร็วมามาเร็วมาเร็ว <laughs> มาเร็วมาเร็ว <laughs> นะครับเป็นสีทองอย่างนี้ครับเป็นเป็นสีทองนะครับเหลืองหุ้ยอยู่นะครับเป็นบ่ได้เป็นสีดำเด้เกิดมาเป็นสีทองอุ้ยมุดน้ำก็เป็นพี่น้อง <laughs> มุดน้ำก็เป็นเอาพี่น้องเอาเออคือดีแท้พี่น้องเอาผมก็เคยเห็นเนาะมุดน้ำก็เป็นเอาล่ะคือเก่งค่ะบักหล่ามุดน้ำก็เป็นมุดเป็นเหมือนแม่เลยเนาะเหมือนแม่เลยนะครับ